มาดูวิธีการปลูกว่ากว่าจะได้ไม้แต่ละต้น กว่าจะติด เอาละครับพี่น้องเป็นไงบ้างได้สาระเนาะ <laughs> เชอรี่แคระบิดบิดโยงโยง แต่นี่ไม้ต้นนี้นะอายุ3 ปีนะพี่น้อง จากกิ่งช้ำเนี่ย3 ปี สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับกับเขียวสวน Korat Bonsai Farm <laughs> ไม้ที่ขุดมาจากบ้านแม่ยาย เชอรี่แคระ ตอนแรกจะทำก้อหินนะพี่น้องไปหาหินมาแล้ว คือไม้มันคดแล้วรากมันแข็งแล้วมันเข้าหินไม่ได้ เลยมาปลูกเป็น เพมนารากโยงแล้วกันเอ้ยเชอรี่โอ้ทำเพมนาจนขึ้นสมองหมดแล้วพี่น้องเลย สงสัยจะเป็นเพราะสารพิษ นี่ด้านหน้านะนี่บิดบิดแล้วกัน ทำเป็นทรงบิดบิดมันยังไม่ได้ล้างน้ำสะอาด แต่เราจะทำการปลูกกันมาดูการปลูก แล้วก็รอดูพัฒนาการในคลิปต่อไปเด้อหรืออาจจะขายกินก่อนโอ้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง วันนี้แมงเยอะเหลือเกิน ประมาณนี้อ่ะมาดูกันการปลูก นี่นะครับพี่น้องเชอรี่แคระ ตอนแรกบีดรากเอาไว้ ทำเป็นไม้ทรง รากอย่างนี้ไว้ ตอนนี้จะมาลื้อก้อหินปรากฏว่าลื้อแล้วเนี่ยรอยฉีกไปหน่อยนึง กิ่ง ราก เพราะว่ามันแข็งแล้วหมูนี่เนี่ยดึงไม่ออกเนี่ยเส้นมันใหญ่แล้วมันดึงไม่ออกเลยก้อหินไม่ได้เนี่ย ถ้าดึงก็จะฉีกเสียของเลยเปลี่ยนแผนมาปลูกเป็น เชอรี่แคระราก โยงๆลอยๆแล้วกันเก็บทำความสะอาดไอ้พวกรากฝอยที่มันส่วนเกินอันนี้แผลฉีกแต่ว่ายังไม่หักเดี๋ยวทายาเอา ถ้ามันแห้งตายก็ค่อยตัดทิ้งทีหลังก็ได้เพราะว่าทั้งเปลือกฝั่งนี้มันยังเหลือเยอะ เดี๋ยวมาดูการปลูกแบบง่ายๆ อันนี้ไม่จำเป็นเอาออก ลดการคายน้ำ อันนี้ทีเอาออกตัดเลย อันนี้ก็ ตัดเลย เพื่อลดการคายน้ำให้ไหม้ เดี๋ยวด้านนี้เป็นด้านหน้าเนาะ นี่กิ่งนี้ซ่อนเอาออกตัดเลย <laughs> อยู่ถ้าเขียวถ้าตัดอย่างเดียวนะ โกรน ต้นไหนมาโกรนตัดเลยอันนี้เป็นง่าม นี่เห็นไหมตามลำตามง่ามตัดเลย หมด นี่มันมีตาอยู่ช่วงนี้นะ ตัดเลย อ้าวหมดจริงๆเนี่ยพี่น้องเลยทีนี้อันนี้เป็นยอด นี่เป็นลำต้นยอด อันนี้ที่ไม่พิถีพิถันเนี่ยเพราะมันต้องมาปลูกแล้วก็รอการ แตกตาแตกตำแหน่งกิ่งใหม่เดี๋ยวพี่น้องเด้อถึงตัดได้ขนาดนี้ เดี๋ยวให้มันติดแล้วเราก็ต้องมาคัดกิ่งใหม่กัน ไอส่วนเนี้ยมันชนกันเห็นไหม เนี่ยพวกเนี้ยมันชนกับพวกเนี่ย มันดูไม่สวยนะสำหรับ bonsai ตัดเลย เอาไว้ก็เดี๋ยวยิ่งใหญ่ยิ่งบวมแล้วตรงนี้มันจะบวม ไม่สวย ตัดเลย ได้อะไรเนี่ยคลิปเนี่ย <laughs> มาตัดให้ดูอย่างเดียวเลยเก็บแผลนิดนึง เอาละ ตัดแผลทดหน่อยนึงเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง โอเคเนี่ยจะได้ทรงประมาณนี้นะพี่น้อง รากมันเยอะ เอาละ รวบราก คือถ้าอย่างนี้แล้วมันปลูกแล้วมันดูยังไงไม่รู้นะมันยังงองแงงงองแงงเดี๋ยวมันล่ม หากินง่ายๆเลยพี่น้อง ลวด ชึบลวดเก่า รัดพอเป็นพิธีอย่าเนียนมาก คือให้มันพอดีแต่กระถางอ่ะ จริงๆอยากกระจายรากให้มันดูแบบอย่างนี้นะ แต่ว่า เป็นคนชอบอะไรที่มันแบบรวบๆอย่างนี้มากกว่า ผมว่ามันดูแบบ ฐานมันดูสวยกว่า บิด ไม่ใช่บิดต้นนะเอาแค่มัดพอ มัดแค่พอเนี่ยพอนั่นพอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะพอตึงๆมืออ่ะไม่ต้องถึงขนาดบีดจน ลวดชิด มาสอนวิชาหากินหมดเลยเนี่ย <laughs> ได้ประมาณเนี่ย นี่เราจะปลูก รากอย่างเงี้ยมันจะเกิน ทดเลยหามันแตกมา จะได้ปลูกได้คือจะปลูกอยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง ประมาณที่ลวดมัดไว้เนี่ย อันนี้รากมันจะยาวเกินไปเห็นไหม ถ้าเราสวมกระถางแล้วมันยาวเกินไป มันก็จะลอยๆสูงๆเนี่ยมันจะลอยสูงอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนชอบมันก็โอเคนะสำหรับคนชอบรากโยงจริงๆอ่ะรากลอยสูง รากมันจะอยู่อย่างเงี้ย แต่คราวนี้ แต่ทีนี้ไอ้พวกรากใหญ่ๆลักๆที่ผมต้องการเนี่ยผมไปตัดพลาด นี่ รากเมนที่เราต้องการพวกนี้นะพี่น้องนะมัน ผมทำฮักทำขาดมา ผมก็เลยตัด ให้มันเท่ากันมันจะได้ปลูกได้สะดวก ตัดเลย <laughs> นี่ก็จะเหลือประมาณนี้ โอเคไหมนี่ ได้เดี๋ยวเอาดินปลูกดินที่ใช้ปลูกนะพี่น้องผสมหินภูเขาไฟขาว อะคาดามะ ใบก้ามปู ใช้ของแพงที่จะขายไม้ลักร้อยเดี๋ยวใช้เครื่องปลูกก็เกือบร้อย ใส่เข้าไป โอ้ล่วง ลืมเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง เมื่อกี้นี่ลืม <laughs> มันต้องเอาเปลือกมะพร้าวซับรองตูดกระถางก่อนพี่น้อง มัวจะอยากรีบทำให้มันเซ็ต นี่เปลือกมะพร้าวซับรองก้นกระถางก่อนเด้อ กันดินร่วงกันหินร่วงเสียดายมันแพง เครื่องปลูก เป็นหินภูเขาไฟอย่างที่บอกใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อน โอเคนี่ กองสูงไปเนาะ ขนาดนี้น่าจะพอดีไอ้ยะนี่เป็นอย่างเงี้ยเดีย <laughs> เฮ้ย อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ นี่ ใส่เข้าไป ใช้ดินภูเขาไฟนี่ผมจะให้มันต้นอยู่อย่างนี้ จินตนาการเรามาคิดมาก่อนเลยครับว่าเราจะให้ทรงไหนไปยังไง นี่ คือผมจะให้มันเอียงๆสักนิดนึงอย่างนี้เพื่อที่จะให้กิ่งหนึ่งอยู่นี่กิ่งสองซ้อนทับเลย เราก็ร้อยตากิ่งผมไว้สองตานะช่วงนี้ให้ตานี่แตกออกมาตานี่แตกออกมาเป็นยอด แต่ ใคร แต่ก็ต้องมารุ่นนะ เพราะว่าถ้าใครบางทีซื้อไปมันก็ไม่แตกตามที่คิดนะบอกตรงๆอ่ะ เพราะว่ายังไงไม่รู้ไม่ นึกอยากบางที นึกอยากแตกก็แตกตั้งแต่รากอย่างนี้ก็มีเนี่ยอย่างนี้แตกกิ่งก็มีไอ้กิ่งที่เราอยากให้แตกอย่างนี้ก็ไม่ยอมแตกก็มี ต้องแก้ปัญหากันไปเฉพาะหน้าเรื่อยๆนี่ เอาละ ก็มัดเอาไว้อย่างเงี้ยสักพักนึงพอให้มัน อยู่ตัว ถ้าอยากให้โตเร็วก็ต้องปลูกใส่กระถางใหญ่กว่านี้พี่น้อง เนี่ยใส่กระถางเนี่ยจะโตเร็วแตกกิ่งแตกพุ่มเร็ว แต่ผมทำขายอะถ้าใส่กระถางใหญ่ปุ๊บเวลาขายอะโอ้ค่าส่งมันเอาไปกินหมด แล้วก็แพ็คยาก ขายไม้ลักร้อยเนาะ คนไหนสนใจก็ทักหาแม่ค้าอย่างเช่นเคยนะครับพี่น้องเด้อ Korat Bonsai Farm KBF เฟซนางจะคุยเร็วตอบเร็ว ผมนั่นมันคนสวน เนี่ยก็จะ เอาเวลาส่วนหนึ่งช่วงเช้าก็จะมาทำคลิปอย่างนี้พูดคุยกับพี่น้อง มาทำคลิปนำเสนอขายไม้มั่งพาคุยพาเที่ยวพาเล่นคีโม่คือผ่อนคลายจากงานประจำว่างั้นเถอะ คือใส่เข้าไปอาร์ตให้มันแน่นที่สุด โอเคนี่ ใส่ดินเข้าไปอาร์ตให้มันแน่นๆ คือถ้ามัน กดไม่แน่นแล้วเวลาเราไปวางปลูกรดน้ำแล้ว มันจะ ดินมันจะซุดมันจะหลวมแล้วมันจะลดฟอร์มที่เราตั้งใจจะเอาตั้งใจที่จะอยากได้ เสร็จสิ้นการปลูก อีกสักประมาณ2 อาทิตย์ก็จะเริ่มออกรากเริ่มแตกกิ่งแตกใบแล้วนะพี่น้องอันนี้ก็เราก็ผมก็จะปลูกอย่างนี้เลยแล้วก็ไปวางร่มลำไร อยู่ในสแลนโรงเรือนเพาะชำของผมที่เคยพาดูนะพี่น้องนะ ก็จะได้เป็นเชอรี่ รากบิดโยงโยงบิดบิด เสร็จสิ้นภารกิจการปลูกแล้วครับได้1ต้น เอาคลิปละต้นด้วยพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเป็นไงบ้างได้สาระเนาะ <laughs> เชอรี่แคระบิดบิดโยงโยง ไม่รู้จะเรียกทรงอะไรดีทรงบัณฑิต ทรงบิดทรงโยงนี่ มีหลายต้นนะคนไหนสนใจก็ทักหาแม่ค้าเด้อครับเด้อไอ้ที่ปลูกแล้วก็มีแต่อันนี้เป็นไม้ที่ผมงัดมาใหม่จากบ้านแม่ยาย เราเนี่ยมาทำการปลูก แต่ว่ายังไม่ได้ล้างสะอาดหรอก ทำการปลูก ก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้องที่ สนใจที่ได้ ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องของผมได้ดูได้มี สาระมั่งนะครับเนาะมาดูวิธีการปลูกว่ากว่าจะได้ไม้แต่ละต้น กว่าจะติดก็ใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ2 อาทิตย์ก็จะเริ่มออกรากแล้วก็แตกยอดใหม่อะไรใหม่ก็ อีกเดือนกว่าก็ขายได้ แต่นี่ไม้ต้นนี้นะอายุ3 ปีนะพี่น้อง จากกิ่งชำเนี่ย3 ปี ขายหลักร้อย <laughs> คลิปนี้ก็เอาขนาดนี้แล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ชมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม สายบีทต้องชอบ สายดอกก็ชอบ หลักร้อยนะพี่น้อง